สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันนะครับกับแนวทาง4ฮานอยนะครับพี่ๆน้องก็จะเป็นฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับเมื่อวานนี้ก็ ฮานอยของเราก็ยังเดินไม่ดีนะครับมาแค่ สายรูดรอบเดียวนะครับพี่ๆเนาะมาแค่สายรูดรอบเดียวนะครับช่วงนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ฮานอยกาชาดนะครับ4กับ8ผลที่ออก6 7 0 9 9นะครับมาเบิ้ลเนาะ เน้น89มา99นะครับ ฮานอยพิเศษให้3กับ1ผลที่ออก506กับ64นะครับ อันนี้ก็หลุดไปเหมือนกันนะครับพี่ๆ ส่วนอีกหน้านะครับ จะเป็นฮานอยปกติกับ VIP นะครับปกติให้8กับ3นะครับผลที่ออก8 9 7 6 3ใครรูดที่3เข้าไปที่63นะครับพี่ๆอันนี้ก็ เน้น87เนาะแต่เขาออก897นะครับถ้าเกิดออก987เนี่ยยังจะมาตัวเจาะนะครับพี่ๆเฉียดไปเฉียดมานะครับ VIP ให้1กับ7นะครับผลที่ออก8 4 5 2 3นะครับอันนี้ก็หลุดไปเหมือนกันเนาะ สรุปแล้วมาแค่สายรูดรอบเดียวนะครับเมื่อวานนี้สลับ4ฮานอย ส่วนแนวทางของวัน ที่31นะครับพี่ๆเนาะ31สิ้นเดือนก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับท่านใดที่เข้ามา รับชมแนวทางนะครับ ฮานอยกาชาดนะครับผมให้ไปที่เลข5 9นะครับ รูดไปที่ 5นะครับพี่เนาะ50 57 57 59นะครับ90 96 97 3ตัวนะครับ9 5 7นะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆฮานอยพิเศษวันนี้ ได้เลข 6 กับเลข 7 นะครับ 6 กับ 7 รูดไปที่ 6 นะครับ 61 62 63 71 72 73 นะครับ 3 ตัว 762 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับฮานอยกาชาดกับฮานอยพิเศษนะครับผม ส่วนอีกหน้านะครับจะเป็นฮานอย ปกติกับ VIP นะครับ ปกติผมให้ไปที่เลข 0 กับ เลข 2 นะครับ 0 กับ 2 รูดไปที่ เลข 0 นะครับ 03 05 07 23 25 27 นะครับ 3 ตัว 205 นะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้ ส่วนฮานอย VIP ได้เลข 4 กับเลข 0 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 0 02 03 05 42 43 45 3 ตัวนะครับ 402 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ4ฮานอยของเราเนาะท่านใดชื่นชอบในรอบไหนนะครับวันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับก่อนออกไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ